ปัจจุบันตลาดรถยนต์ในเมืองไทย เริ่มมีค่ายรถจากเมืองจีนเข้ามาทำตลาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในอนาคตก็มีอีกหลายแบรนด์ที่จะบุกตลาดในไทยเช่นกัน วันนี้เราไปชมข้อมูลยอดขายรถปิกอัพในเมืองจีนเดือนล่าสุด ซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคต กระบะเหล่านี้อาจมีโอกาสทำตลาดในไทยก็เป็นได้ครับ เราไปดูว่าสถานการณ์ปิกอัพในเมืองจีนนั้นเป็นอย่างไรตลาดรถยนต์ในเมืองจีน ประสบปัญหาชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่มีการขาดแคลนเช่นกันนะครับ กลุ่มปิกอัพมียอดขายลดลงจากปีก่อน สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบยอดขายในเดือนกันยายน กับตัวเลขรวมทุกค่าย สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คัน มาเริ่มจากอันดับสุดท้าย ฮวงไฮปิกอัพ สามร้อยหกสิบสอง คัน ลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อน สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเอ็ด ชิงหลิงปิกอัพ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบ ช้างอานปิกอัพ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า แซด ที อี Auto หกร้อยสิบ คัน ลดลง ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด เจ เอ ซี หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันดับ เจ็ด คือ เอส เอ ไอ ซี Maxus หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านอันดับ หก คือ โฟตอนปิกอัพ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับ ห้า คือ วู่หลิง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง คัน เป็นโมเดลที่เพิ่งทำตลาดในปีนี้ อันดับ สี่ เจียงซี Isuzu สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม เจิ้งโจวนิสสัน สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง ได้แก่ เจ เอ็ม ซี สี่พันแปดร้อยสี่ คัน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับ หนึ่ง ได้แก่กระบะ Great Wall Motor หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านยอดขายสะสมตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับ